สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel.
อยู่มันแรงไหมหรือว่าอันที่เราแบบจะเลือกซื้อใหม่มันแรงกว่าอะไรเงี้ยเพราะอย่างของหนูอันเก่าใช่ปะมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งมันเป็นไดสันเหมือนกันแต่ว่ามันเป็น
มันไม่มีที่เสียบมันต้องมีเสียบข้างล่าง
รุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันความแรงมันน้อยกว่าแล้วหนูก็ฝืนอดทนมาตั้งนานนึกออกปะ อดทนใช้มาตั้งนานแล้วมันแบบมันไม่คุ้มค่าเสียเวลาเราอะ
ต้องมีการ์ด
สมมติว่าปกติอะถ้าเราใช้เครื่องนั้นมันครึ่งชั่วโมง40นาทีครึ่งชั่วโมงหรือ35นาทีในการเป่าผมจนกว่าจะแห้งสนิทตอนกลางคืนอย่างเงี้ย แต่ว่า อ๋อแต่ว่าพอเราเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งอะแล้วมันเร็วขึ้นอะมันประหยัดเวลาชีวิตได้เวลานอนเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง เพราะว่าอันแรกอะพี่พีซื้อไง อีกอันหนึงก็ยอมซื้อเองก็ได้ งกอยู่ แต่หลังๆคือแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วโว้ยแล้วซื้อรุ่นที่มันแรงกว่าของพี่พีท ให้มันจบ อันนี้มันใช้ตอนผมเปียกได้แต่ว่ามันก็นานเหมือนกันใช้ธรรมดาดีกว่า นานค่ะเป่านาน เนอะพี่จุ๋มเนอะ
อืม
เป่านาน
นานอยู่แบบ
ไม่แป๊บนะนาน
เกือบเป็นครึ่งชั่วโมงอยู่
เมื่อยมือด้วยใช้ได้ธรรมดาดีกว่า
ใช่
ถ้าถามนะประกอบกับถือใจซื้ออันนี้นะได้ธรรมดาเร็วกว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องใช้ตอนผมหมาดอะคือเราต้องเป่าก่อนหนึ่ง step อะ
ถ้าเวลาเร่งรีบจริงๆเอาจริงนะกระเป๋าไม่ทัน
จริง แต่ถ้าผมไม่หนามากก็ โอเคอะ รู้ไหมว่านี้จริงๆใครควรมีคิวค่ะ เพราะคิวมันเน้นผมตรงนึกออกปะ
ใช่
พี่จุ๋มนี่ผมงอกปะเนี่ย
หืม
หรือเงาแถวๆนี้ เนี่ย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  เนี่ย
เงาไม่มี เงาไม่มีงอกไม่มีผมเงาผมเงา
พี่จุ๋มทำให้หน่อยดิ
ฮะ
ข้างหลัง
ได้ เดี๋ยวนะให้ที่มัดผมตัวเองก่อน
ไม่ถอนค่ะไม่ถอน งั้นไปเอาผมตัวเองให้มันเรียบร้อย ฉันไม่ขอความช่วยเหลือเธอละ
ใช่ นี่ไงมัดจะมัดเนี่ย
กระเป๋าน่ารักเนาะ
มัดคู่ก่อน ปากแดงจัง ขึ้นแดงจ้ะ เสร็จแล้วนะ
ถ้าสมมติว่าต่อไปใช่ปะ หนูรัดผม หนูจะยิ่งดูโตปะ ถ้าต่อไปหนูรัดผมอย่างเงี้ย ก็แก่
ไหนมัดเมื่อกี้เหรอ
สมมติว่าหนูเห็นเขามัดอย่างเงี้ย มันดูเปรี้ยวดิอะแต่ต้องเปลี่ยนชุดใหม่เดี๋ยวเป็นแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม หมายถึงว่าวันไหนวันอื่นใช่ไหม
เผื่อแบบเอาไว้เปลี่ยนลุค
วันอื่นใช่ไหม
ไม่ใช่วันนี้
ใช่ถักเอ้ยทำตรงแล้วก็แบบ
เนาะแล้วก็แบบ ไม่แบบเก็บผมอะที่เขาชอบแบบ ที่เขาชอบเก็บผมกันนะแบบ มันจะไม่ต้องทำผมเยอะไง
เออดูแล้วอันนี้แบบอันนี้ใช่ป่ะแบบไม่ต้องรีดนะ ไม่ต้องหนีบนะ มันก็สามารถแบบรวบเก็บได้
ให้หน่อย ปากเราก็เงาเหมือนกันนะ คุณจะเงาแข่งกันให้ได้เลยดิ
ทาดีไงดิฟ IOU ทับ
ที่บ้านหลานพี่จุ๋มค่ะตอนนี้หลานพี่จุ๋มมี2คนที่บ้านนู้นมีคนทำงานอยู่4คน
อืม อืม
บุ๋มรับดูแลไปแล้ว2รวมจุ๋มเป็น3
เป็นสามแล้ว ฝึกงานไงจะได้เก่งๆ
ทิ้งเลย
อีกปีอีกปีอีกสัก5-6 เดือนก็เก่งแล้ว
ก็โบยบินแล้วหนี
อืม ตอนนี้ยังไม่เก่ง เท่าไหร่แต่ว่าเขาแพ็คของเก่งไงเพราะเขามาไม่ค่อยได้สอนแบบพี่เข้ามาพี่ก็มานี่ไม่ได้สอนทำงานบ้าน
แต่ว่า GHB ดีนะหนูสนับหนูเชียร์หนูซื้อให้แม่บ้างดีกว่าเดี๋ยวหนูเจอหนูค่อยซื้อให้